อิชิดะริวเคนเขาเป็นใครมาดูกันในคลิปนี้นะคะ คือเขาเป็นพ่อตาของอิจิโกะนะฮะเพราะว่าในอีก multiverse หนึ่งอ่ะอิจิโกะกับอิชิดะอุริวอ่ะเขาจะเป็นแฟนกันเขาก็จะแต่งงานกันนะฮะ สาววายสมองไหลแล้วหนึ่ง คือเขาเป็นพ่อของอิชิดะเว้ยแกแล้วก็มีแฟนเป็นคาตากิรินะฮะแล้วนางอ่ะเป็นควินซี่สายเลือดแท้ด้วย ซึ่งตอนแรกอ่ะนางจะได้คบกับมาสกินะฮะคือจะแต่งงานกันเขาถูกจับให้มั่นหมายและแต่งงานกันนะว่าเป็นสายเลือดไทยทั้งคู่ ทีเนี้ยมาสกิเขาไม่ได้ชอบแบบผู้ชาย type แมวดำเหมือนเธอไง เออเข้าใจปะเขาชอบ type golden เอออกหักไหมคะ <laughs> ริวเคนอกหักค่ะ ริวเคนก็เข้าใจนะว่าเออเขาไม่ได้ชอบ type แบบเราเขาชอบ type golden เออแมวอย่างเราก็เจียมเจียมไปนิดนึงแล้วกัน <laughs> ริวเคนอ่ะเขาเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเคร่งขรึมเนาะแล้วก็ทำตามกฎของควินซี่สายเลือดแท้ก็คือไม่ยุ่งกับยมทูตนะคะขนาดมาสกิไปช่วยอิชินแล้วมาสกิจะตายอ่ะมันยังไม่ยุ่งเลยแต่ว่าไม่ค่อยถูกกับปู่ของอิชิดะอูริวด้วยนะฮะจำชื่อไม่ได้ คือคุณปู่อ่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบเออเขาเป็นควินซี่นู่นนี่นั่นนะแต่อิชิดะริวเคนอ่ะเขาค่อนข้างที่จะแบบเออควินซี่ปัจจุบันเนี้ยมันทำอะไรไม่ได้แล้วอ่ะมันก็แค่เผ่าพันธุ์เผ่าพันธุ์หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจปะบทบาทของริวเคนอ่ะค่อนข้างสำคัญนะในช่วงที่อูริวอ่ะเขาไม่มีพลังควินซี่อ่ะนางก็เป็นคนที่ช่วยเรียกพลังควินซี่กลับมาได้นะครับผมในช่วงภาคสงครามเลือดพันปีก็ทำให้อิชิดะอูริวอ่ะรู้ความจริงทั้งหมดนะครับแล้วก็เป็นคนที่เอาอิธนูเหล็กนั่นอ่ะไปให้อูริวด้วยนะตัวละครเนี่ยอันชอบมากเพราะว่าแบบ hot nerd อะ <laughs> คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ก็ลองคอมเมนต์กันมาดูได้นะฮะ type แมวดำ